สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การทำนายดวง ความรักล้วนๆเลยนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน 2566 นะคะสำหรับคอนเทนต์นี้นะคะ จัดทำขึ้นมาเป็นของชาวราศีกรกฎค่ะ คือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 15 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่คุณมีลัคนาอยู่ในราศีกรกฎนะคะ โดยใช้เกณฑ์การแบ่งราศีแบบโหราศาสตร์ไทยรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ มาเข้าสู่การทำนายดวงกันค่ะว่าไพ่ทาโร่จะสื่ออะไรในเรื่องของความรักของชาวราศีกรกฎบ้าง เราจะทำนายกันทั้งหมด 3 สถานะนะคะ มีคนโสดสถานะไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่เหมือนเช่นเคยนะคะ มาสตาร์ทกันเลยนะคะ ของชาวกรกฎนะคะ ชาวราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ เปิดขึ้นมาเป็น Two of Wands นะคะ 2 ไม้เท้า นะคะ ต่อมานะคะ อัศวินถือถ้วยนะคะ Knight of Cups นะคะ Five of Swords นะคะ 5 ดาบ The Chariot นะคะ Seven of Wands นะคะ 7 ไม้เท้า เป็นพลังงานของ The Tower ขึ้นมาต้องบอกว่ามันแซ่บมากนะ เหตุการณ์ของชาวราศีกรกฎ ใครถูกทำร้ายถูกกระทำในทางที่ไม่ดี ศัตรูของคุณกำลังจะพ่ายแพ้ แพ้ภัยตัวเอง นะคะ ยื่นสิ่งใดให้คุณสิ่งนั้นย่อมสนองกลับไปหาเขา แล้วตัวคุณนะคะ มีโอกาสจะได้รับความรักที่อบอุ่น การถูกมองไปในทางที่ดีนะคะ เป็นไพ่1ดาบนะคะ Ace of Swords นะคะ5ถ้วยเนี่ยโดนใส่ร้ายถูกกระทำย่ำยีมาเยอะมากนะคะ กรกฎค่ะ7ดาบอีกนะคะทำให้คุณไม่สามารถที่จะไว้วางใจใครได้นะคะ มีความหวาดระแวงอยู่ตลอดเลย จบที่ Queen of Cups นะคะ ด้วยพลังงานความรักของคุณในเดือนนี้นะคะ ขออนุญาตพูดถึงภาพรวมก่อนว่า ชาวราศีกรกฎคุณคือยอดนักสู้ผู้ปราดเปรื่องในเรื่องของการทำงาน ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีของคุณด้วยนะคะ The Chariot Seven of Wands ขึ้นมามันเป็นไพ่7ไม้เท้าที่บอกว่าตัวคุณค่อนข้างจะทำงานหนักนะคะ มุ่งเน้นในเรื่องของการทำงานนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของความรัก รักใครรักจริง รักจริงหวังแต่ง ถ้าชอบก็แสดงออก จะไม่มีการซ่อนความรู้สึกแล้วให้มานั่งจับความรู้สึกว่าคนนี้คิดอะไรยังไง ไม่นะคะ เหตุการณ์นี้จะไม่ค่อยเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎในที่ผ่านมานะคะ แต่ด้วยความจริงใจของคุณอาจจะแสดงผิดที่ผิดทางผิดคนนะคะ มันก็เลยทำให้ชาวราศีกรกฎตกอยู่ในสถานการณ์ถูกรังแก ถูกกลั่นแกล้งไม่ได้รับความยุติธรรม ถูกใส่ร้ายแล้วก็เหมือนทุกคนมองคุณในด้านลบหรือรวมไปถึงช่วงเวลาที่ ที่คุณมีปัญหาคุณจะได้รับรู้ความรู้สึกของคนรอบตัวว่าใครจริงใจกับคุณบ้างใครไม่จริงใจกับคุณบ้างทุกอย่างมันจะถูกคัดสรรนะคะออกไปนะคะเหตุการณ์เนี่ยจะเป็นตัวกำหนดคัดคนให้กับคุณนะคะ ทีนี้พูดถึงพลังงานความรักคนโสดบ้าง คนโสดชาวราศีกรกฎมันจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณมีการวางแผนทางการงานนะคะคุณอาจจะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จมาระดับหนึ่งแล้วแล้วต้องการต่อยอดในเรื่องของธุรกิจนะคะขยับขยายไปสู่ต่างประเทศนะคะมุ่งมั่นในเรื่องของหน้าที่การงานเพราะเรื่องปากท้องเป็นเรื่องสำคัญสำหรับคุณมากๆคุณอาจจะเริ่มที่จะทำอะไรที่มันเป็นการตามเสียงหัวใจของตัวเองมากขึ้นนะคะตามใจตัวเองแต่เป็นการแอบซุ่มทำอยู่พูดถึงในเรื่องของความรักตรงนี้นะคะชาวกรกฎหัวใจที่ว่างของคุณมันมีบาดแผลมันมีความเจ็บปวดมันเป็นความทรงจำที่ไม่สวยงามอยู่ในนี้นะคะคุณอาจจะเป็นคนขี้น้อยใจเนาะ ชอบให้คนตามใจถ้าใครไม่ตามใจคุณก็จะรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับการถูกรักอะค่ะคุณถูกทอดทิ้ง มันเป็นช่วงเวลาที่เหมือนคุณกำลังต่อสู้กับความรู้สึกของความโศกเศร้าเสียใจอยู่ก็ได้ สำหรับคนโสดนะคะจะมีธาตุน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเป็นคนหน้าตาดีนะคะหน้าตาดีคือเนื้อตัวสะอาดชอบแต่งเนื้อแต่งตัวเป็นคนที่พูดเพราะด้วยนะคะพูดเพราะ ค่อนข้างจะทำงานเก่ง นะคะมีเป็นลักษณะคล้ายๆคนที่เดินทางบ่อยนะคะเดินทางบ่อยมากๆนะคะทำงานเป็นเซลล์ทำงานเป็นนักขายเป็นคนในเครื่องแบบหรือด้านออนไลน์ก็ได้นะคะแล้วก็ลักษณะของการเกิดขึ้นคือ การเจอคนที่ใช่แต่ต้องบอกว่ามันอยู่ภายใต้เหตุการณ์ที่มันลำบากทุลักทุเล การต่อสู้แย่งชิงคุณอาจจะไม่ได้ลงไม้ลงมือไปตบตีใครเพื่อแย่งความสัมพันธ์ของใครเพียงแต่ว่าอาจจะมีคนมาหาเรื่องคุณเพียงเพราะชอบคนคนเดียวกันนะคะเป็นลักษณะของการพยายามขัดขวางไม่ให้คุณสมหวังในเรื่องของความรักมากลั่นแกล้งคุณในเรื่องของการงานทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะทำให้คุณอับอายขายหน้า ในที่สาธารณะแล้วให้มันเป็นประเด็นที่คนจะต้องเอาเรื่องของคุณไปก็สิบนะคะหรือว่าทำให้คนมองคุณในด้านลบนะคะมันเป็นช่วงเวลาที่ จิตใจของคุณมันหดหู่นะคะถ้าเจอความรักแบบนี้ นะคะเป็นการต่อสู้นะคะคุณงามความดีของคุณจะนำพาให้คุณนะคะ มีชัยชนะต่อความรักครั้งนี้นะคะคุณจะได้รับความรักที่ชัดเจนเปิดเผยการเป็นคนที่ถูกดูแลเอาใจใส่ใครที่คิดไม่ดีนะคะหวังร้ายกับคุณสิ่งนั้นจะย้อนสนองกลับไปหาพวกเขาความจริงมันจะเปิดเผยแบบภายในค่ำคืนเลยนะคะ The Tower คือแบบถล่มทลายอ่ะไม่มีที่ยืนในสังคมเลยสำหรับคนที่คิดร้ายกับคุณนะคะ อ่ะมาดูต่อซิยังไง 10ถ้วย คุณจะได้รับการยอมรับ เขาอาจจะพาไปเปิดตัวกับครอบครัวสำหรับคนที่มาจีบคุณนะคะ แสดงสปิริตในเรื่องของความรักความจริงใจออกมานะคะ Page of Swords นะคะ คุณคืออะไรที่เขาจะต้องเกรงใจนะ มันเป็นในเรื่องของการได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ อย่างสวยงาม อย่างงดงาม Happy Ending นะคะ แม้ว่าคุณจะโดนอะไรที่มันถาโถมเข้ามาเยอะแค่ไหน สุดท้ายจักรวาลจะเหวี่ยงคุณ และเขาคนนี้กลับมานะคะ มีช่วงเวลาดีๆร่วมกันนะคะ ใครที่เขาจะปั่นป่วนสถานการณ์เนี่ย เหมือนมีงูพยายามจ้องจะฉก จ้องจะกัด เดี๋ยวตรงนั้นจะถูกกำจัดออกไปนะคะ ขอดูคนที่คิดไม่ดีหน่อย ทำไมมันด้วยมันขึ้นมาแบบว่าค่อนข้างแรงอะนะคะ มันเป็นความอิจฉาริษยา มันเป็นลักษณะของการกลัวว่าจะได้ดีกว่า อาจจะเป็นคนในครอบครัวของใครนะ เป็นคนในครอบครัวของคนที่มาจีบคุณก็ได้นะคะ เป็นคนที่แบบกลัวว่าจะถูกแย่งความรักไปอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย 5ถ้วยมาถึง2สำรับเลย กลัวว่าจะถูกแย่งความรักแย่งความสนใจนะคะ กลัวว่าคุณจะโดดเด่นเหนือกว่า ก็เลยเป็นการสร้างสถานการณ์เพื่อกีดขวางไม่ให้คุณสำเร็จสมหวังในความรักนะคะ 8ถ้วย พยายามผลัก แต่สิ่งนั้นย้อนกลับไปหาเขานะ จะไม่มีใครไว้ใจเขาเลยอะค่ะ จะไม่มีใครเชื่อใจเขาเลย เพราะว่า ผลการกระทำมันสื่อถึงความหลอกลวงไม่จริงใจอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นกรรมใครกรรมมันนะคะ ตรงนั้นเป็นเรื่องของเขา แต่ของชาวราศีกรกฎคือในเรื่องของความรักนะคะ คุณจะได้รับการดูแลเอาใจใส่จากคนที่เข้ามาจีบมาชอบคุณนะคะ เขาก็จะเลือกคุณนะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของความรักสถานะไม่ชัดเจนชาวกรกฎเป็นอย่างไร The Chariot กับไพ่7ไม้เท้าขึ้นมา มันสื่อถึงว่า คุณได้ต่อสู้ในเรื่องของความรักนะคะ ใช้ความพยายาม ใช้ความเข้มแข็ง 7ไม้เท้ากับ The Chariot 7 7 มาคู่กันนะคะ เป็นความอดทน นะคะ ถ้าเลข7มามันเป็นพลังงานของนักต่อสู้นะคะ ไม่ค่อยได้แบบมีความสุขสบายใจสักเท่าไหร่นะคะ มีแต่ความพยายาม นะคะ แล้วก็ปัญหาในความสัมพันธ์นะคะ ไม่ชัดเจนจริงๆ ไม่เปิดเผย รักแบบลับๆนะคะ แล้วมีคนเก่าในความสัมพันธ์มาสร้างความวุ่นวายนะคะ เป็นการแย่งชิงอ่ะ มันเป็น Nine of Swords เป็นคนที่แบบอยากเอาชนะไม่ยอมแพ้ นะคะ มองคุณเป็นคู่แข่ง แต่คุณอ่ะมันเหมือนถูกกำหนดไว้สำหรับเขานะคะ คุณคือ The Empress นะคะ คุณคือผู้ชนะไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ คุณมีโอกาสที่จะได้รับความรักความสัมพันธ์หรือการตกลงปรงใจจากคนคนนี้นะคะ มันเป็นไพ่สองไม้เท้า คนที่คู่ควรกับเขาคือคุณนะคะ <laughs> มันเหมือนรู้สึกว่าจะมีการเปิดเผย ความลับ ความโป๊แตกอะไรหลายๆอย่างออกมานะคะ ไพ่8เหรียญนะคะ คนคนนี้เป็นยังไงคิดยังไงกับคุณ อยากเข้าหาคุณนะ อยากพาคุณเดินทางไปต่างประเทศ อยากพาคุณไปพักผ่อน อยากพาคุณไปฮีลใจ อยากเข้ามาแก้ไขเหตุการณ์เรื่องราวร้ายๆที่คุณต้องเผชิญอยู่เพียงลำพังอะค่ะ แต่เขาก็ไม่รู้ว่าคุณจะรับรู้ถึงความจริงใจของเขาหรือเปล่า แต่เขาจะทำให้ดีที่สุดนะคะ เขาจะตั้งใจนะคะ ไพ่สรุปอะมันจบที่ Queen of Cups นะคะ บทสรุปคือราชินีถือถ้วยหมายถึงการได้รับความรักแบบคู่ชีวิตการดูแลเอาใจใส่ที่ออกมาจากความรู้สึกจริงๆนะคะ ก็ถือว่าดีอยู่นะคะ ค่อนข้างดีเลยแหละ มันมีแต่ไพ่ถ้วยอะค่ะ เป็นความรักที่สมหวังนะคะ แล้วก็ผ่านพ้นมรสุมชีวิต ผ่านพ้นการถูกกลั่นแกล้งทำร้ายไปได้หมดนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูในส่วนของ ดวงความรักของคนมีคู่ชาวราศีกรกฎเป็นอย่างไรนะคะขยันทำงานมากคู่นี้นะคะ วันๆทำแต่งานนะคะ ช่วยกันทำมาหากินนะคะ support อยู่เคียงข้างกันและกันนะคะ สองไม้เท้าสนับสนุนทุกๆกิจกรรมที่คู่รักทำหรือเขาก็สนับสนุนคุณจนคนหมั่นไส้แหละนะคะ ห้าถ้วยก็เลยเป็นลักษณะช่วงเวลาที่ระแวง ผิดใจกัน มีเหตุการณ์ที่จะต้องทะเลาะนะคะ มีปากมีเสียงถึงขั้นแยกกันอยู่หรือบล็อกการติดต่อสื่อสาร เป็นในเรื่องของความรู้สึกที่ มันเหนื่อยล้า เหมือนคนคนนึงสนใจแต่เรื่องของตัวเองแต่ลืมที่จะเยียวยาความรู้สึกของอีกคนหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าเหตุการณ์จะไปในทางที่ดี ไพ่หนึ่งดาบ คือการแสดงออกการรับผิดชอบต่อทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะคะ คนคนนี้ที่เป็นคู่รักของคุณ นะคะ เขาอาจจะเข้ามาขอโอกาส ขอโทษ ขอคืนดี แล้วเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่ง แต่มาในเวอร์ชั่นของผู้ที่มีฐานะทางการเงินที่ดีนะคะ อยากแสดงความรับผิดชอบ อยากดูแล อยากให้ของขวัญที่มีมูลค่ากับคุณ เป็นการเริ่มต้นใหม่ในเวอร์ชั่นที่มันจะไม่ได้มีความเหน็ดเหนื่อย มันมีแต่ความเกื้อกูลสนับสนุนนะคะ เพราะหลังจากที่เขาแยกกับคุณไปนะคะ หลังจากที่มีปัญหาไม่คุยกันเนี่ย ไม่มีใครที่สนับสนุนเขาได้เท่ากับคุณนะคะ คุณคือสองไม้เท้าที่อยู่เคียงบ่าเคียงไหล่เขา แต่พอวันที่เขาไม่มีคุณเขาเป็นแบบนี้5ดาบนะคะ ปัญหาทุกอย่างถาโถมเข้ามาหาคุณเยอะแยะไปหมดนะคะ มันเป็นพลังงานที่ค่อนข้างที่เหมือนชีวิตมันไร้ทิศทาง ไร้เป้าหมายนะคะ เขาคิดถึงคุณมาก แล้วก็เป็นลักษณะของการอยากแก้ไขด้วยการทำตัวให้น่ารักนะคะ ว่านอนสอนง่ายกับชาวราศีกรกฎนะ เขารักคุณจริงๆนะคะ เหมือนเข็ดกับนิสัย ความมีอีโก้ ความเอาแต่ใจ ความมั่นใจในตัวเองมากจนเกินไปอะค่ะ จนลืมรักษาความรู้สึกของคุณนะคะ หาดูต่อนะคะ เดทเนี่ยโอ้พังเหลือเกินนะคะ เป็นความเจ็บปวดอะขมขื่นมากๆ แล้วเขาอยากเริ่มต้นใหม่นะคะ จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะ แล้วตรงนี้เขาไปรับรู้ข้อมูล แล้วเขารู้ว่าคุณเสียใจมาก คุณเจ็บปวดมาก กับที่ถูกกลั่นแกล้งถูกกระทำในอดีตนะคะ ก็จะฮีลใจนะคะ จะเป็นครอบครัว จะเป็นความสุขให้กับคุณนะคะ ไปตลอดชีวิตนะคะ อันนี้คือความตั้งใจของเขานะคะ ก็อวยพรนะคะ ให้ชาวราศีกรกฎสมหวังในความรักนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวกับอ้อนะคะ จะมีลิงก์ด้านล่างนะคะ ติดต่อสอบถามจองคิวกับน้องแอดมินได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ